สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งในกิจกรรมหมู่บ้านสีเหลืองในสัปดาห์สุดท้ายกันแล้วนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่พิเศษมากกว่าทุกๆสัปดาห์ค่ะ เพราะเราจะเริ่มกิจกรรมหมู่บ้านไปพร้อมกับแม่พระ ซึ่งเป็นวันแรกของการทำนพวารเตรียมฉลองแม่พระนิรมนทิน มาเดอร์มัสเซเลโล ท่านรักและศรัทธาต่อแม่พระ ท่านจะฝากกิจการทุกอย่างไว้กับการนำของแม่พระ เหมือนกับคุณพ่อบอสโคได้กล่าวไว้ว่า พระนางมารีทรงดำเนินไปมาในบ้านหลังนี้ ทำให้เห็นถึงการประทับอยู่อย่างมีชีวิตชีวา ทรงแสดงตนเป็นพระมารดาเสมอ พระมารดามารีเดินไปกับเรา อยู่เคียงข้าง และนำเราไปในทุกๆก้าวเดิน ในขณะเดียวกัน เราชาวธิดาก็สัมผัสได้ว่า แม่พระทรงประทับอยู่กับเราในทุกๆวัน หน้าอนุสาวรีย์แม่พระมีพวงมาลัยและดอกไม้วางไว้ไม่ขาดสาย นั่นแสดงให้เห็นว่าเราชาวธิดารักแม่พระเช่นกัน ในหลายๆครั้งที่เราวอนขอพระพร เราต่างก็ได้รับพระพรเสมอ ใครก็ตามที่ไว้วางใจในพระมารดา จะเห็นว่าอัศจรรย์มีจริง ดังนั้นครูจึงขอเชิญเด็กๆทุกคน เตรียมสมโภชพระนางมารี ผู้ปฏิสนธินิรมนทิน ให้เป็นวันแห่งการสรรเสริญพระนาง ที่โอบอุ้มเราแต่ละคนไว้ ด้วยการสวดบทวันทามาริยาพร้อมกันอย่างตั้งใจ วันทามารี เปี่ยมด้วยพระหรรษทาน พระเจ้าสถิตกับท่าน ผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆ และพระเยซูโอรสของท่าน ทรงได้รับพระพรยิ่งนัก สันตะมารี พระมารดาพระเจ้า โปรดภาวนาเพื่อลูกทั้งหลาย ผู้เป็นคนบาป บัดนี้และเมื่อจะตาย อาเมน มาริอาองค์อุปถัมภ์ของเรา ช่วยวิงวอนเถิด จากสัปดาห์ที่แล้วเราได้รู้จักกับบรรดาธรรมทูตที่เข้ามาในประเทศไทย เป็นความประทับใจมากๆค่ะ จากวันนั้นจนถึงวันนี้ ผลของความเสียสละของบรรดาธรรมทูตทำให้เกิดประโยชน์มากมายในเมืองไทย ดังนั้นวันนี้ค่ะ คุณครูจะพานักเรียนไปดูว่าซิสเตอร์คณะธิดาแม่พระองค์อุปถัมภ์อยู่ที่ไหนกันบ้างในประเทศไทย ทุกคนพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ซิสเตอร์ทองอยู่นะคะ ตอนนี้เรากำลังติดตาม Journey with Sis และวันนี้คือ Sis เองนะคะ Sis คนนี้นะคะ ที่เราจะไปด้วยกันนะ ซิสเตอร์เองก็อยู่ในวงการของเยาวชนมาพอสมควรนะคะ แม้แต่เวลานี้เราไม่ใช่เยาวชนแล้ว แต่ก็ยังอยากจะมีส่วนร่วมมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็เออเอ๊ะ เราจะทำอะไรกันดี ได้ไปแอบเห็นนะที่ผ่านๆมา โอ้โห เขามีการนะทัวร์ทริปไปที่โรมไปตูรินนะคะ ไปสารพัดที่สวยงามทั้งนั้นเลย ไปมาแล้วค่ะเนี่ย ไปมาแล้วนะคะ นะ เพราะว่านะเห็นหน้าตาแบบนี้ก็อายุก็พอสมควรแล้วนะคะ จะบอกให้ว่าตื่นเต้นมาก เมื่อเดือนตุลาได้รับเงินผู้อาวุโสครั้งแรก หกร้อยบาท หกร้อยบาท อ่ะ ไม่ยืดยาวค่ะ หกร้อย ตกลง หกร้อยบาทนะ เออ วันนี้ก็ไม่ได้ให้มาคุยเรื่องนั้น วันนี้ก็ให้มาเล่าให้ฟังว่า เอ๊ะ ภารกิจของเราในประเทศไทยมีที่ไหนบ้าง นี่ถามค่ะ ถามนี่ถามเลยนะครับ ไปมาแล้วทุกที่นะ ทุกสถานที่เลย เราจะเริ่มที่ไหน เออ ตอนนี้เริ่มจากตรงที่นั่งอยู่ก่อนแล้วกันนะ นะ อยู่ที่ขณะนี้คืออยู่ที่หาดใหญ่นะคะ หาดใหญ่เรานะคะ มีภารกิจก็คือเป็นโรงเรียนโรงเรียนธิดานุเคราะห์ เคยได้ยินไหมคะ ดังนะดัง แล้วตอนนี้ยิ่งดัง เพราะอะไร โควิดแรง แรงมากนะ อย่าไปบอกใคร เราทุกวันนี้เราก็อยู่แบบใจนะ ขึ้นขึ้นลงลง อ่ะ เอาพักเอาไว้ก่อนกับโควิดนะคะแต่มีดีเวลาเข้ามาโรงเรียนธิดานุเคราะห์ สิ่งที่เราภูมิใจนำเสนอคือบรรยากาศค่ะ บรรยากาศนะคะ ร่มรื่น นี่คือเอกลักษณ์ของเราเต็มไปด้วยต้นไม้ ต้นไม้ใบหญ้านะคะ สมาชิกของเรามีซิสเตอร์ที่นี่มีอยู่ เก้า คนนะ เก้า ท่าน ก็มาจากที่ต่างๆนานานะ ภารกิจสำคัญอย่างที่บอกก็คืออนุบาลไปจนถึงม.ปลายนะคะ มีทั้งนักเรียนประจำแล้วก็ไปกลับนะคะแล้วก็จะบอกว่าใครมีลูกหลานนะคะ เดือนหน้าเนี้ยเราจะเปิดรับสมัครอนุบาลใหม่นะคะ ถ้าช้าอดบอกไว้ก่อนนะคะ ไม่มีเส้นไม่มีสายท่านเดินเข้ามาได้ด้วยตนเองนะคะ อ่า รู้สึกว่าโฆษณาพอสมควรแล้วนะคะ เราก็ไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรนักหนาเลยนะ นะ เอกลักษณ์ของเราอย่างที่บอกแล้ว แล้วก็หาดใหญ่มีคนที่ใจดี มีคนที่มีน้ำใจ ใจก็กว้างใหญ่เหมือนกับชื่อหาดใหญ่ เราจะไปต่อที่บ้านอื่นเลยนะคะ ถ้าเรานั่งรถไปนะคะจากหาดใหญ่เนี่ยนะ แล้วเราก็ไปเราก็จะผ่านจังหวัดพัทลุงนครศรีธรรมราช แล้วก็ไปสุราษฎร์ธานี ไปชุมพร ไปประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรี แล้วเราก็จะถึงจังหวัดราชบุรีค่ะ ที่จังหวัดราชบุรีนะคะ มีหมู่คณะซิสเตอร์ เรียกว่าเป็นหมู่คณะแรกเลยในแขวงของเรานะคะ ก็คือหมู่คณะที่บ้านโป่ง โรงเรียนนารีวุฒิโอ้โห ที่นี่มีความพิเศษค่ะ พิเศษเพราะอะไร ที่นี่นะคะมีตั้งแต่เด็กเล็กเตรียมอนุบาลไปจนถึงผู้สูงอายุ เพราะอะไร เพราะว่าที่นารีวุฒิบ้านโป่งเนี่ยมีหมู่คณะนะของซิสเตอร์ผู้อาวุโสที่พักผ่อนอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ เอคิดว่าเราธมอของไทยทุกคนก็ไม่ทราบนะ จุดจบก็อาจจะไปได้ไปพักอาศัยบ้านนี้หรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ อันนี้ก็แล้วเขาก็มีแน่นอนภารกิจก็คือโรงเรียนนะ ก็คล้ายๆกันกับโรงเรียนใหญ่ๆนะในแขวงของเรานั้นนะคะ แล้วก็มีสถานที่เขาอาจจะเอ่อไม่กว้างใหญ่ แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่สะดุดตาเวลาเข้าไปนะคะ รู้ไหมว่าเขามีโรงยิมใหม่ค่ะ โอ้โห โอโถงมากนะคะ สีฟ้าน้ำทะเลเข้าไปแล้วสะดุดตาสุดๆเลย ไม่เชื่อไปดูเองนะคะ เอาละค่ะ เราก็ไปกันต่อนะคะจากบ้านโป่งนะ ถัดไปก็ต้องไปนครปฐมอ่า ที่นครปฐมนี่นะคะ เรามีหมู่คณะอยู่สองหมู่คณะ ไม่ได้ไกลจากกันนะ อยู่ใกล้ๆกันเลย เราไปแวะที่หมู่คณะแรกก่อนนะ มารีอุปถัมภ์สามพรานอ่า ที่นี่ก็แน่นอนภารกิจของเขาก็คือโรงเรียนเรื่องโรงเรียนนี่เราก็จะไม่พูดถึงนะ แต่ว่าสิ่งที่เอ่อเรียกว่างดงามธรรมชาติที่งดงามของเขาก็คือในบริเวณพื้นที่ของเขานะคะ มีทะเลสาบด้วยทะเลสาบของจริงนะคะ น้ำที่สีเขียวเลยนะคะ บางครั้งมันก็ส่งกลิ่นบ้างเล็กน้อยนะคะ สีเขียวเนี่ยอย่างไรก็ตามก็สร้างความสดชื่นนะคะ แล้วก็ที่นี่ก็จะมีไม่มีนักเรียนประจำค่ะ แต่จะมีกลุ่มเยาวชนนะคะ ที่เขามีความสนใจจะศึกษาชีวิตของพวกซิสเตอร์เนี่ยเขาก็จะมีบ้านพักอยู่นะคะ เขาก็จะคลุกคลีอยู่กับบรรดาซิสเตอร์ ภารกิจหนึ่งที่สำคัญของที่นี่แล้วน่า น่าเชิญชวนให้ไปเยี่ยมเยียนก็คือมีศูนย์ฝึกอาชีพหญิงพิการทางสายตานะคะ ก็คือหญิงตาบอดนี่แหละ โอ้โห ถ้าไปดูแล้วจะต้องร้องว้าวนะ ว้าวจริงๆ เพราะอะไร ผลงานของเขานี่อายนะคะ ซิสเตอร์ไปดูเองก็ยังอาย เขามีผลงานที่เลิศมากๆเลยนะคะ ถัดไปใกล้ๆบ้านมารีก็มีบ้านอีกหลังหนึ่งเรียกว่าบ้านฐานพระพร อันนี้เรียกว่าเป็นศูนย์กลางของการ จัด อบรมหรือว่าสัมมนาทั้งภายในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะในระดับอินเตอร์เลยนะคะขอบอกนะคะในเรื่องนี้ เราเดินต่อไปอีกไม่กี่ก้าวค่ะมีบ้านอีกหลังหนึ่งสีเขียวนะคะอันนั้นเป็นอีกหมู่คณะหนึ่งนะคะหมู่คณะเล็กๆอบอุ่น หมู่คณะมารีนิรมนสามพรานนะคะตรงนี้ก็มีกลุ่มเยาวชนอีกกลุ่มหนึ่งนะคะที่เรียกว่าโอ้ศึกษากระแสเรียกจริงๆนะคะเขาก็พักอาศัยอยู่ตรงบ้านนี้และภารกิจหนึ่งที่น่าสนใจนะคะของเขาก็คือมี บ้านเด็กมูลนิธิธิดารักษ์นะคะเป็นเด็กที่เขาต้องการที่จะพัฒนาตัวเองเราก็ให้โอกาสของเขาในการพัฒนาตนนะคะเรียกว่าเป็นภารกิจที่ท้าทายนะคะสำหรับซิสเตอร์สี่ท่านที่อยู่บ้านนี้แน่นอนบางครั้งเยาวชนกลุ่มนี้ก็โอ้สร้างวีรกรรมอะไรที่ทำให้ตื่นเต้นนะคะให้บรรดาซิสเตอร์เขาต้องคอยตื่นตัวติดตามอยู่ตลอดนะคะเป็นอะไรที่ดีมากๆสำหรับเราที่เป็นธมอนะคะ ต่อจากนี้ไปเราจะเข้าเมืองกรุงกันแล้วนะ นะคะไปตามถนน พุทธมณฑลไปนู่นเลยค่ะข้ามสะพานพระ พระเจ้าตากสินข้ามไปถนนสาทรฝั่งซ้ายมือเข้าซอยไปไม่นานนะคะศาลาแดงนะคะเราจะเห็นป้ายเลยนะ Salesian Sister แล้วก็มีหอพักอัลซินิอุมสถานที่ที่สถานที่ที่สำคัญนะคะมันสำคัญยังไงเป็นที่ตั้งของสำนักงาน เจ้าคณะ นะคะของ Mother Provincial นั่นเองนะคะเจ้าคณะแขวงคณะธิดาแม่พระอุปถัมภ์ณภารกิจที่นี่เราก็จะเห็นว่าเป็นหอพักนักเรียนนักศึกษาเพราะว่าอะไรเพราะว่าอยู่ไม่ไกลจากมหาวิทยาลัยจุฬานะคะนั่งรถไฟฟ้าไปแล้วก็ไม่ไกลจากเตรียมอุดม แล้วก็โรงเรียนเซนต์โยเซฟอยู่ด้านหลังเลยนะคะหลังประตูเนี่ยเดินไปไม่ไกลแล้วก็จะมีโรงเรียนแนวหน้านะแนวหน้าอีกหลายๆแห่งที่นะอยู่ไม่ไกลนะคะนอกจากนี้ก็มีภารกิจพิเศษอีกอย่างก็คือนะก็จะเป็นที่ สังสรรค์ชุมนุมกันของชาวอิตาเลียนเขาจะมาร่วมพิธีมิสซาแล้วก็จะมีของชาวลาตินอเมริกาด้วยนะที่ใช้ภาษาสเปนนะคะก็จะมีซิสเตอร์ของเราที่เขารู้ภาษาก็จะเป็นผู้มาต้อนรับดูแลนะคะถือว่าเป็นภารกิจที่ดีมากๆเลยนะและอยู่ในเมืองกรุงและนอกจากนี้ในกรุงเทพของเราเนี่ยยังมีอีกสถานที่หนึ่งก็คือบ้านมารีนิรมนหัวหมากนะบ้านนี้ก็จะอยู่ใกล้ๆกับมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะหลายคนคงรู้จักนะคะภารกิจที่นี่ก็คือเป็น หอพักนักศึกษานะที่เขาจะไปเรียนที่รามคำแหงแล้วก็จะมีเป็นหอพักสตรีนะมีคนที่เขาทำงานแล้วอะไรแล้วก็มาพักตรงนี้ด้วยโอ้บรรยากาศกว้างขวาง ร่มรื่น มีสวนผลไม้ มีสระน้ำ มีฟาร์มเล็กๆนะคะ ฟาร์มไก่ มีเล้าไก่ มีไข่ไก่รับประทานสดๆทุกวันเลยนะคะ แล้วก็ มีอะไรอะสมาชิกที่นี่ก็มีอยู่ ถ้าจำไม่ผิดสักห้าท่าน นะคะ แล้วก็กิจกรรมพิเศษของที่นี่ก็คือเป็นที่นะสถานที่ชุมนุมของกลุ่มคริสตชนชาวเกาหลีนะคะ ชาวเกาหลีเขาก็จะมาร่วมกันตรงนี้นะพบปะสังสรรค์ร่วมมิสซาเรียนคำสอนและอื่นๆ และบรรดาซิสเตอร์ของเราก็พูดเป็นไม่เป็นก็น่าจะได้บ้างนะคำ พูดเกาหลีเนาะแต่ที่แน่ๆนะคะเขาทานอาหารเกาหลีบ่อยค่ะนะเพราะเขาจะถูกรับเชิญไป ภัตตาคารเกาหลีอะไรของเขาเนี่ยเขามาเมาส์ให้ฟังนะคะเนี่ยเราก็เคยได้ยินอย่างนั้น
전할래. Love is true.
간지럽게 만 느껴지던 눈빛이 이제는 익숙하단 듯이 웃.
อ่ะเราก็เดินทางกันต่อไปนะคะ นะตอนนี้มาถึงขอนแก่นแล้วอุ้ย ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงอะไรไหมคะ ใช่เลยต้องเสียงนั้นดนตรีแบบนั้นจังหวะแบบนั้นเลยค่ะตอนนี้เราก็ผ่านมาจนถึงเยื้องๆกับแมคโครอุดรนะคะแล้วที่นี่เราก็จะเจอ โรงเรียนเซนต์เมรี่มีหมู่คณะที่น่ารักมากอยู่ที่นี่นะคะโรงเรียนเซนต์เมรี่อุดรธานีนะคะ ค่ะที่เซนต์เมรี่นี่นะคะก็มีภารกิจโรงเรียนเราไม่ต้องพูดถึงแหละนะและมีเด็กประจำพื้นที่กว้างใหญ่แล้วที่สำคัญนะคะอยู่ติดกับอาสนวิหารก็โอ้โห very holy เลยหมู่คณะนี้นะคะบอกไม่ holy นี่ไม่ได้จริงๆค่ะนะคะอยู่ติดกับอาสนวิหารแล้วก็มีแหล่งช้อปปิ้งแบบ สุดยอดเลยนะใครไปเนี่ยบางทีเขาต้องต้องเลยไปช็อปก่อนนะเขายังไม่เข้าโรงเรียนนะที่นี่คนนะผู้คน อีสานเนาะมีชีวิตชีวาสดชื่นแจ่มใสน่ารักนะคะหลั่นล้ากันทั้งวันนะคะแต่เวลาเดียวกันก็เอาจริงเอาจังในการงานสร้างความประทับใจซิสเตอร์เองอยู่ที่นี่หลายปีนะคะหลายปีมากๆก็พูดได้นะคะมีความประทับใจจริงๆคิดฮอดหลายหลายคิดฮอดเด้อ เดี๋ยวนี้เราก็ไปต่อนะคะโอ้โหอยู่ในแดนอีสานนี่นะคะดนตรีเป็นชีวิตจิตใจนะนะที่ต่อไปที่เราจะไปก็คือบ้านโพนสูงแน่ได้ยินบ้านโพนสูงแล้วก็มโนเลยสิใช่ไหมว่ามันต้องเป็นชนบทเป็นอะไรก็ใช่อยู่แต่ว่าขอบอกนะเขาจะเป็นนะบ้านช่องของเขานะโอ้โหคฤหาสน์นะคฤหาสน์เรียกว่าคฤหาสน์กลางทุ่งนะคะกลางทุ่งเลยมีอะไรที่ให้เชยชมมากมายที่นี่ก็เป็นโรงเรียนวิสุทธิวงศ์นะคะ โรงเรียนนี้แต่ก่อนจะบอกให้ เรียนฟรี ถ้าไม่ฟรีแต่เก็บค่าเทอมไม่ได้นะ นะแต่ว่าเดี๋ยวนี้โอ้โหแม่เจ้า รถเก๋ง นะรถสารพัดรถตู้มาส่งนักเรียนเขาพัฒนาขึ้นมากจริงๆนะชุมชนเนี้ยพัฒนาขึ้นเยอะๆเลยเห็นการเปลี่ยนแปลง มากมายที่นี่ก็มีสมาชิกของเราอยู่นะคะถ้าจำไม่ผิดสักสี่คนนะคะใช่ไหมคะซิสเตอร์กัญจนาฟังอยู่ดูอยู่หรือเปล่าอันนี้ก็เป็นหนึ่งนะคะซึ่งเป็นนะผอ.อยู่ที่ตรงนั้นนำพาความเจริญให้กับที่โรงเรียนวิสุทธิวงศ์นะที่นี่มี บ่อปลา ที่นี่มี ภารกิจ ที่ใกล้ชิด ชาวบ้านมากๆนะคะนั่นคือการออกไปเยี่ยมพ่อตู้แม่ตู้เห็นรอยยิ้มนะคะรอยยิ้มที่ปราศจากเกราะบังแล้วนี่นะแต่ก็นำความชื่นอกชื่นใจมาให้ ค่ะก็แหมเมาส์มันมาอยู่คนเดียวนะคะลืมไปนะถ้าท่านผู้ที่ติดตามอยู่ท่านผู้ชมผู้ฟังนะคะมีคำถามมีสิ่งอะไรบางอย่างอยากจะรู้ inbox เข้ามาได้นะคะหรือว่าจะทิ้งข้อความเอาไว้นะคะเราก็จะพยายามตอบนะตอบวันนี้ไม่ได้ก็มีสักวันหนึ่งก็จะได้คำตอบแน่นอนนะคะนั้นเรายังมีสิ่งดีๆอีกนะคะในภาคอีสานเนี่ย นะหมู่คณะของเรายังมีอีกแห่งหนึ่งนะคะเราเดินทางกันต่อเลยนะคะนะเรียบริมฝั่งโขงไปนะคะไปโอ้โหค่อนข้างจะไกลนะคะก็จะมีอีกที่หนึ่งนะคะจังหวัดที่เพิ่งจะเกิดขึ้นไม่นานมากมายนั้นนะคะก็คือที่บึงกาฬที่บึงกาฬมีหมู่คณะของเรามีสมาชิกอยู่สี่ท่านนะคะนะหมู่คณะเล็กๆแต่ว่าภารกิจก็เป็นภารกิจโรงเรียนเป็นโรงเรียนของสังฆมณฑลค่ะที่เขาให้บรรดาซิสเตอร์ธมอเข้าไปช่วยบริหารให้นะคะแล้วก็นอกจากภารกิจโรงเรียนแล้วเนี่ยก็ยังมีการไปเยี่ยมหมู่บ้านนะคะ ที่นี่อากาศดีค่ะอยู่ริมโขงรับประทานนะคะพืชผักปลอดสารพิษของริมโขงนะคะโอ้ไม่เชื่อนะไปลองชิมดูแต่ที่สำคัญนะคะ ปลาน้ำโขงแซ่บแซ่บอย่าบอกใครทีเดียว อ่ะ ท่านผู้ฟังคะเราท่อง มาทั่วทิศทั่วแดนยังขาดอีกที่หนึ่ง ภาคเหนือค่ะเราไปภาคเหนือนะคะไปที่เชียงใหม่ แหมเมื่อพูดถึงเชียงใหม่เราก็จะมโนอะไรคะสถานที่ท่องเที่ยวไม่ใช่ค่ะนะคะนอกจากที่ท่องเที่ยวนะเรายังมีหมู่คณะของเราที่นั่นเป็นหมู่คณะพิเศษมากๆทีเดียวนะคะจะบอกให้นะคะอันนี้ต้องไม่พลาดเลยนะคะก็คือที่จอมทองที่จอมทองเรามีภารกิจอะไรที่นั่นเรามีบ้านพักสำหรับ นะคะเยาวชนเรียกว่าชาวไทยภูเขานะคะที่หรือว่ากลุ่มชาติพันธุ์นะที่อยู่ของเขาอยู่บนดอยแต่ว่าเขาจะลงมาเรียนที่พื้นราบนะคะเราก็ยินดีที่จะต้อนรับพวกเขานะคะบ้านจอมทองเนี่ยนะก็จะมีซิสเตอร์ที่คอยต้อนรับจัดเตรียมที่พักอาหารรถรับส่งแล้วก็เรียกกันว่า support ทุกรายการที่ต้องการนะคะนะแล้วก็เวลาเดียวกันก็เป็นโอกาสของการเรียนรู้วัฒนธรรมซึ่งกันและกันนะเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมจริงๆนะคะที่นี่นอกจากไปโรงเรียนแล้วเนี่ยเขาทำอะไรกันอีกที่นี่เขาจะปลูกข้าวนะปลูกข้าวเองตั้งแต่เริ่มต้นไปจนถึงกระทั่งสีข้าวนะจนข้าวลงหม้อลงกระทะเลยนะคะนะเขาทำเองทั้งหมดเลยแล้วก็มีการเอ่อเลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปลานะคะใครไปอยู่ตรงนั้นต้องทำเป็นทั้งนั้นเลยนะคะแม้แต่บรรดาซิสเตอร์ด้วยก็ทำเป็นนะปลูกผักปลูกหญ้าเนี่ยเป็นทั้งหมดเลยเป็นอะไรที่มันน่าน่าภาคภูมิใจสำหรับเรานะคะเป็นบ้านที่เราภูมิใจนำเสนอจริงๆนะคะแล้วก็นอกจากนี้เวลาที่ฝนแรงๆนะฝนแรงๆเนี่ยบรรดาซิสเตอร์เขาก็จะไปบนดอยเพื่อจะไปเยี่ยมครอบครัวไปเยี่ยมหมู่บ้านต่างๆโอ้ก็เป็นความตื่นเต้นอีกอย่างหนึ่งที่ประทับใจเขานะคะการนั่งรถขึ้นดอยนี่แหละเป็นอะไรที่นะเต้นเต้นจริงๆค่ะเต้นนะเต้นแบบไม่เป็นจังหวะเลยทั้งหัวใจด้วยนะคะเอาละค่ะสิบหมู่คณะนะคะที่ซิสเตอร์ได้พาเราไปท่องเที่ยวมาแล้วเราอาจจะไม่มีเวลาที่จะไปหยุดดูรายละเอียดบ้านนั้นบ้านนี้แต่คิดว่า Journey with Sis น่าจะมีอยู่ในโปรแกรมนะคะที่จะพาเราไปเจาะดูความงดงามของแต่ละหมู่คณะแต่ละบ้านนะคะขอให้เราคอยติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็น่าแบ่งปันไปถึงคนที่เป็นแฟนคลับเป็น เอฟ ซี ของเรานะคะคำถามมีไหมคะคำถามอ่าถ้าวันนี้ยังไม่พร้อมนะคะฟังไปแล้วเกิดคิดได้ก็นะคะลงเอาไว้นะคะแล้วเราก็จะเข้ามาตอบนะคะวันนี้ก็ใช้เวลามาพอสมควรนะคะเพราะฉะนั้นก็จะต้องอำลากันชั่วคราวตรงนี้นะคะแต่ว่าอย่าลืม Journey with Sis มีอะไรที่ให้ติดตามกันอีกมากมายนะคะและเราก็พบกันในครั้งต่อๆไปสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ต่อให้เป็นฮิปโปที่อ้วนพีต่อให้มีช้างยักษ์สักเท่าใดไดโนเสาร์ทั้งฝูงที่ใครว่าใหญ่ก็เล็กไปสำหรับฉัน เมื่อกำแพงเมืองจีนที่แสนยาว ตึกที่เราว่าสูงยิ่งเหลือใคร ต่อให้เป็นท้องฟ้าที่ดูว่าใหญ่ ก็ยังไม่เท่าพระองค์ ใหญ่กว่าทะเล ยิ่งกว่าภูเขา ใหญ่กว่าดวงดาวตั้งไม่รู้เท่าไร แต่จากไกลๆยิ่งใหญ่มากมายกว่านั้น ให้สิบวาวาชุบแป้งจนพองบวกปูคิงของมันก็ยังเล็กกว่า ตะโกนบอกฟ้าพระเจ้าของฉันยิ่งใหญ่ แต่ให้เป็นฮิปโปที่อ้วนพีต่อให้มีช้างยักษ์สักเท่าใดไดโนเสาร์ทั้งฝูงที่ใครว่าใหญ่ ก็เล็กไปสำหรับฉัน เมื่อกำแพงเมืองจีนที่แสนยาว ตึกที่เราว่าสูงยิ่งเหลือใคร ต่อให้เป็นท้องฟ้าที่ดูว่าใหญ่ ก็ยังไม่เท่าพระองค์ ใหญ่กว่าทะเล ยิ่งกว่าภูเขา ใหญ่กว่าดวงดาวตั้งไม่รู้เท่าไร พระเจ้าเกรียงไกรยิ่งใหญ่มากมายกว่านั้น ให้สิบวาวาชุบแป้งจนพองบวกปูคิงของมันก็ยังเล็กกว่า ตะโกนบอกฟ้าพระเจ้าของฉันยิ่งใหญ่ ใหญ่กว่าทะเล ยิ่งกว่าภูเขา ใหญ่กว่าดวงดาวตั้งไม่รู้เท่าไร แต่จากไกลๆยิ่งใหญ่มากมายกว่านั้น ให้สิบวาวาชุบแป้งจนพองบวกปูคิงของมันก็ยังเล็กกว่า ตะโกนบอกฟ้าพระเจ้าของฉันยิ่งใหญ่ ตะโกนบอกฟ้าพระเจ้าของฉันยิ่งใหญ่ แต่ให้เป็นฮิปโปที่อ้วนพีต่อให้มีช้างยักษ์สักเท่าใดไดโนเสาร์ทั้งฝูงที่ใครว่าใหญ่ ก็เล็กไปสำหรับฉัน เกำแพงเมืองจีนที่แสนยาว ตึกที่เราว่าสูงเหลือใคร ต่อให้เป็นท้องฟ้าที่ดูว่าใหญ่ ก็ยังไม่เท่าพระองค์ ใหญ่กว่าทะเล ยิ่งกว่าภูเขา ใหญ่กว่าดวงดาวตั้งไม่รู้เท่าไร แต่จากไกลๆยิ่งใหญ่มากมายกว่านั้น ให้สิบวาวาชุบแป้งจนพองบวกปูคิงของมันก็ยังเล็กกว่า ตะโกนบอกว่าพระเจ้าของฉันยิ่งใหญ่ แต่ให้เป็นฮิปโปที่อ้วน Here in the house of the Lord, be cheerful, be holy, is all I ask. Let every stitch be an act of love for God, for God. Be cheerful, be holy, it's Jesus we love.
For God, for God, be cheerful, be holy, is Jesus we love. Here in the house of the Lord, be cheerful, be holy, is all I ask. Let every stitch be an act of love for God, for God. Be cheerful, be holy, be cheerful, be holy, be cheerful, be holy. It's Jesus we love. Here in the house of the Lord, be cheerful, be holy, is all I ask. Let every stitch be an act of love for God, for God. Be cheerful, be holy, it's Jesus we love.